พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที หรือก่อนนะนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ครับแหมดีจังเลยวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องรัฐบาล รัฐบาลอนุทินหนึ่งนะครับนะ โปรดเกล้าลงมาแล้ว แต่ยังไม่เข้าไปถวายสัตย์นะครับนะฮะ ก็คงจะวันวันนี้หรือพรุ่งนี้นะ ถ้าเป็นวันนี้ก็โอเคนะ ถ้าพรุ่งนี้ก็ตรงกับสุริยคราสผมก็เลยไม่เข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ย มาพร้อมคราสจริงๆนะก็ คราสตัวนี้เนี่ยมันโอ้โห มันแรงมากนะมันแรงมาก เราก็จะดูว่า อิทธิพลของคราสนะฮะตามธรรมดา เอ่อถ้าคราสสุริยคราสเนี่ย มันจะ แรงภายในหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนถึงสองเดือน นะครับ มันจะให้มันกว่าจะมาจากจากจักรวาลมาถึงมาถึงมาถึงตัวบุคคลนี่นะฮะ ใช้เวลาสองเดือนนะครับใช้เวลาสองเดือนในการเดินทาง ฉะนั้นก็จะดูว่า จากหลังหลังเข้ารับตำแหน่งเนี่ยนะ เข้าแถลงนโยบายสภาแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้น ในหนึ่งเดือนและสองเดือนนี้นะครับนะ ก็ต้องดูครับนะก็จะเก็บเป็นสถิตินะฮะว่า ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันผิดวิสัยปกตินะมันไม่เคยมีมาก่อน คือรัฐบาลนี่ก็มาผิดปกติอยู่แล้วนะ เสียงข้างน้อยนะแต่สามารถตั้งรัฐบาลได้เออเนี่ยนะ แล้วก็โอ้โหมีคนแห่กันเยอะ มันมันมันรู้สึกว่าผมว่ามันไม่มันจะไม่ใหญ่จริงนะ ผมมองกันนะ เอานะดูแล้วกันนะครับ คือเราก็ก็พยากรณ์มาตลอดนะครับนะ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันก็จะโผล่มาโผล่มานะครับนะ พอตั้งเสร็จปั๊บเดี๋ยวรัฐบาลจะถูกอภิปรายหรือเปล่า ถ้าอภิปรายวันนี้ปั๊บเนี่ยอภิปรายไม่ได้นะในสมัยปัจจุบันเนี่ย หรือจะอภิปรายเรื่องอื่นหรือก่อนนะ ไปเรื่องการเมืองก็คือการเมืองนะ มันก็พลิกไปพลิกมานะครับนะ ถ้ามีการเจรจานะฮะตกลงปล้อง ตกตกลง อะไรนะปลองดอง ตกลง
ตกล่องป่องชิ้นไง
เออ ก็เธอไม่ช่วยพูดเลยอ่ะเออ นี่ไอ้ละไอ้ละ
ก็มีคนจะชวนปู่ไปกินอาหารหนูก็เลยบอกว่าไม่ว่างวันพรุ่งนี้แล้วปะลืนแต่วันนี้ว่าง
ใครจะมาชวนอ่ะ
ก็คุยอยู่
เมีย
มีตลอด
เหรอไอ้ทำไมผมลาปากมีตลอดเลย
แล้วบอกก็ต้องเคลียร์คิววันนี้ว่างแต่วันอื่นน่ะไม่ว่าง
อะไร อ๋อไอ้ปืนว่างไหม
ตอนไหนอีปื้นนี่แหละไม่ว่าง
อ๋อเหรอ
<laughs> แต่อีปื้นไม่ว่างอ่ะอาจารย์ก็อด <laughs> เพราะคนดูแลเด็อีปื้นต้องไปดูแลไง
คือไม่ใช่ดูแลเขาเพราะเขาเป็นคนขับรถ ถ้าเขาไม่ขับผมก็ไปไหนไม่ได้เออ นี่นี่คือเหตุผล เขา
อ่ะเห็นไหมคุยอยู่นี่ไงวันนี้กี่โมงอ่ะเห็นไหม
อะไรนะ
อ่ะก็วันนี้ไงจะมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็น
<laughs> เอามื้อเที่ยงดิ
อ่ามื้อเที่ยง คุยต่อเลย
คุยที่มาคุยด้วยกันเลยดิ
หนูตอบคำถามเขาอยู่
เอาเอาไงแน่ บอกเขาเดี๋ยวก็รอออก ออกอากาศก่อนสินะกำลังคุยเรื่องรัฐบาลมันๆอยู่เนี่ยแม่เธอนี่
เราคุยต่อสิหนูบอกแล้วการเมืองหนูไม่ค่อยถนัด
ก็จะถนัดตรงนี้ก็หัดไปสิเออ
ไม่
มีใครไปจากท้องพ่อท้องแม่มา มันก็ต้องเรียนรู้ตอนนี้มีโอกาสเรียนรู้จากผมก็เรียนซะ เออเดี๋ยวผมมาอายุมากกว่านี้ปีหน้าจะ อาจจะไม่ไหวแล้วนะ คือคนเรานี่อย่าไปคิดว่าตัวเองแน่นะ นะ เราใช้ร่างกายมายาวนานแล้วนะ มันก็ต้องมันก็ต้องเรียกอะไร ต้องมีส่วนสึกหรอบ้างอะไรบ้างนะครับนะ แต่อาศัยว่าอายุขนาดนี้ สุขภาพยังดีอยู่ก็ถือว่าใช้ได้นะ คือ อนุทินนี่นะ ตั้งนายก ดาวศุกร์นะฮะ ของพรรคเด่นครับวันที่สามกันยานะ สองห้าหกแปดนะครับนะ แล้วสิบห้ากันยานี่นะ สุขราศีสิงห์นะ ตอนนี้ก็ อาทิตย์เท่าไหร่
อาทิตย์หมายถึง
ดาวอาทิตย์เนี่ย ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์นะเนี่ยนะ ตอนนี้อาทิตย์ก็ ก็เข้าราศีกันนะครับเข้าราศีกันนะครับนะ ก็ จะเกิดสุริยคราสพรุ่งนี้นะ เนี่ย แล้วก็เข้าตุลาเนี่ยดาวศุกร์ก็จะหมดหมดฤทธิ์ละหมดแรงละ เป็นราเข้าราศีกันเนี่ยนะฮะ เออ ราศีกันเนี่ยศุกร์ก็จะเศร้าเศร้าหมองผิดหวังอมทุกข์นะครับ จากสิบตุลาหกแปดเป็นต้นไป ฉะนั้นเนี่ย เดือนหน้านี่แหละ <coughs> ผมห่วงว่าช่วงนั้นจะมีการถูกอภิปราย เนี่ย ก็ดูกันต่อไปครับนะ เออ ดวงคนมีขึ้นมีลงกันนะ แต่ว่า ไอ้การที่มันจะ กำหนดเลิกผานาทีเนี่ยนะ สำหรับเรื่องการเมืองนี่นะครับสำคัญมากนะครับ ทีนี้ไอ้ไอ้ผมก็ไม่ได้เก่งจากไหนครับ อาศัยเก็บข้อมูล เราเก็บข้อมูลนะครับนะ จากอดีตมาเนี่ย สองสามร้อยปีเนี่ยนะ แล้วก็เอามาดูว่าเทียบตอนเนี้ย เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันไม่เคยมีมาก่อนนะครับนะ มันก็ต้องต้องเรียกว่า พยากรณ์ไม่เต็มที่อ่ะเพราะยังไม่มีเคยมีอย่างนี้มา แต่รู้ว่า ถ้ามันมาในช่วงคราดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ เขาโบราณเขาต้องไม่เอาเนี่ย จะขึ้นถลงศพใหม่ถึงขึ้นบ้านใหม่อะไรใหม่นี่นะ ยิ่งการเมืองนะเรื่องบ้านเรื่องเมืองเนี่ยเขาจะไม่เอาเลยนะ เขาจะไม่เอาเลยนะครับเพราะว่า มันถูกคลาดนะครับนะ ไม่งั้นโหราศาสตร์นี่มันจะไม่ยืนนานมาถึง เป็นหมื่นหมื่นปีนะครับ ไอ้ปืนอยู่เปล่าเนี่ย
แต่เขาบอกว่าสุริยคราสมันไม่ได้ส่งผลอะไรทางกายภาพกับการเมืองสักเท่าไหร่นี่
ทำไม
แต่เราส่งผลกับการคนกับคนมากกว่า
การเมืองอ่ะผู้นำเป็นคนหรือเปล่า
ผู้นำเป็นคนก็อาจจะสั่นคลอนบ้าง
มันเป็นดาวอะไรผู้นำอ่ะเลขหนึ่งคือดาวอะไร
ดาวอาทิตย์
อ้าวแล้วดาวที่ถูกคราดอย่างเงี้ย เออ
มันก็อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันในฝ่ายตรงข้ามไง
ก็ก็คุณดูสิคุณดูว่าปีเราไม่เจ้าปีนี้ไหมเนี่ย คนที่หนึ่งอยู่ข้างบนเนี่ย แล้วอาทิตย์อ่ะ มันโดนคราดแล้วมันจะมันต้องโดนก่อนไหม
เอาก็โดนก่อนไง
เออ อ้าว
ก็อาจจะมีข่าวเช้าข่าวธุรกิจโดนเปิดโปงอะไรพวกนี้
มันมันก็มันอยู่ไม่นิ่งอ่ะมันคือคือที่รับตำแหน่งมามันจะไม่คงทนอ่ะไม่ถาวรอ่ะ
คือจะเครียดแค้นกับอนุทินมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยบ้าแล้ว ผมไม่ได้เครียดแค้นผมไม่มีอะไรกับเขานะเออ อนุทินก็น่ารักนะ
ไปบัฟเขาตั้งแต่แรกแล้วชื่อนี้ไม่มีทางขึ้นนายก
เออ
เขาได้ขึ้นใช้สง่างามนี่
สง่างามที่ไหน เออใช้เล่ห์เพทุบายไม่ให้สง่างามที่ไหน
ก็ช่วยไม่ได้
มันผิดธรรมชาติ
ก็พวกนั้นก็เป็นเด็ก
ใคร
เอ่ออะไรนะประชาชนเด็กไง
ประชาชนเด็ก
เด็กน้อยไงกินขนม
เออ
เออคนแก่เขากินไวน์กินกัญชากันหมดแล้วตอนเนี้ย
<laughs> กินขนม <laughs> เออคุณดูถูกไอ้เท่งไปหรือเปล่า
เที่ยวบินมันต่างกัน
เหรอ
เออกูด
มีเที่ยวบินด้วย
กูดวินมันต่างกัน
เออเหรอ
เท้งเท้งนั่นอายุสามแปด
เออ
เออ อนุทินอายุเท่าไหร่
ห้าสิบแปดย่างเก้าเก้า
เออ ห่างกันตั้งกี่ปีพ่อกับลูกเลยนั่นน่ะ
เหรอ โอ้โหเธอนี่ละเอียดจริงๆอะนะแหมแล้วบอกมันไม่รู้เรื่อง
เอาไม่ค่อยอยากจะสนใจพอพูดไปอะโอตภัย
ทำไม คือคุณ
เดี๋ยวพูดไม่ดีเข้าคุกก็ยุ่งเลย
คุณในตอนนี้เป็นลูกศิษย์โหรนะ นะเป็นศิษย์ก้นกุฏิและการถ่ายทอดนี่นะ
อ๋อแต่บุคคลสาธารณะเราสามารถพูดถึงได้
ถูกต้องเพื่อความให้เขารู้ว่าเป็นยังไงอะไรต่างๆนะครับนะ แล้วเราไม่ได้ว่าไอ้ดีก็มีเออ หมายถึงว่าดียังไงรู้ป่ะ เขาเก่งมาก สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ขึ้นมาถึงระดับหนึ่งได้เนี่ย แต่จะอยู่นานไม่นานตรงนี้ต่างหากล่ะ
อ้าวเขาก็การันตีว่าสี่เดือนไงแต่บาง
มันจะถึงที่มันจะไม่ถึงอ่ะดิ
เหรอ
ถูกคลาดอาจจะเหลือเดือนกว่าๆสองเดือนเท่านั้นเอง เออ เนี่ยมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นตำราบทเรียนให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยได้เรียนรู้ไว้ไง ว่าเออจริงฮะเออ โหรเก่งกาจเคยพยากรณ์ไว้มันก็เป็นตามๆนั้นนะ
แต่ว่าสุริยคราสนี่ถ้าเกิดกับคนทั่วไปนี่ที่จะโดนนะอาจารย์
เออ
ช่วงนี้จะหงุดหงิดใจร้อนใจสับสนลังเล
มันจะมีสุขภาพด้วยอะไรอุบัติเหตุหลายอย่างเข้ามาแล้วแต่ดวงไง
แต่ถ้าคุณปล่อยวางตัดเรื่องเก่าๆทิ้งนะดี
คือไม่อุโลภไม่อะไรต่างๆไง คือหมายถึงว่าทำบุญแล้วก็ปล่อยวางนะฮะไม่ยุ่งกับอะไรเลย
แล้วช่วงนี้งดการผ่าตัดนะสุริยคราส
ทุกอย่างทุกอย่างหมดแหละแล้วเรื่องที่ออกเยอะใช่ไหมเนี่ย คือกว่าไอ้พลังคราดที่มันมาเนี่ยนะมันยาวนานมันท้องฟ้าเนี่ยโอ้โห กี่แสนโยชน์เนี่ย แต่มันมาเร็วนะไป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 เดี๋ยวนี้เจ็ดวัน สามวันเจ็ดวัน หนึ่งเดือน
แต่บางคนก็จะเจอแบบการเปลี่ยนแปลงแบบหักมุมนะอาจารย์
ยังไง
อาจจะได้รับทั้งข่าวดีและข่าวร้ายแบบไม่คาดคิดแบบพลิกผันไปเลย
ก็นี่ข่าวดีไงได้ได้ขึ้นเป็น
<laughs>
เออโปรดเกล้าเป็นนายกแล้วข่าวดีมาก
ก็มันจะหักมุมไง พอดีแล้วก็ร้ายเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฮะ ก็นี่แหละก็เนี่ยนี่ผมจะบอกในหนึ่งเดือนนี้ไง
อืม
ผมให้โอกาสเนี่ยไหมหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนี่แหละ
อืม
ผมกำลังจะสอนโหรกับคุณรู้เปล่า
สอนว่า
เออ นี่ไงก็วิธีว่าดูคลาดเคลื่อนตรงเนี้ยเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ก็อาจารย์เคยบอกว่าถ้ามีเหตุการณ์ ธรรมชาติอย่างเช่นสุริยคราสจันทคราสหน้าเจ็ดวันหลังเจ็ดวันไม่ควรทำการมงคลใดๆทั้งสิ้นจำได้แค่นี้
เหรอ
อืม
อันนี้ก็นี่บางคนป่ะ
<laughs>
มันเรื่องงานใหญ่บ้านบ้านเมืองนะ
เออ
เออ เรื่องใหญ่ครับตำแหน่งนี่คือเรื่องใหญ่นะ เออผมจะบอกให้ฟังว่าการสอนโหรเนี่ยต้องเอาเหตุการณ์เนี่ยมาสอน
อืม
นะครับคุณเนี่ยเรียนรู้เยอะมากนะตอนนี้เยอะมากนะ
ไม่ค่อยอยากจะรู้หรอกการเมือง
อะไรไม่อยากจะรู้ คุณต้องรู้โดยปริยาย เพราะบ้านเมืองนี้นะ การทำมาหากินก็ต้องดูแลว่ารัฐบาลใครมา มาแล้วเศรษฐกิจจะดีไหมเห็นไหมเศรษฐกิจไม่ดี พอมีคนมาถามคุณลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะ แล้วคุณก็จะว่ายังไงอ่ะ จะลงทุนทำดีไหมเอ้ยไม่ดีช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี เพราะดาวดวงเมืองไม่ดี ผู้นำดวงไม่ดีเนี่ย เราก็จะแนะนำเขาได้ เออ โหนี่ต้องรอบรู้นะ ไม่ใช่รู้นิดๆหน่อย
วันนี้มีคนถามมา
ๆว่า
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์อนุทินใหญ่
อนุทินอนุมันเล็กนะ
อ้าว ก็มาหัก
<laughs> ใหญ่จริงหรือเปล่าเออ
คนต่อไปบอกว่า ยีรอรอบหน้าได้
อะไร <laughs>
คนต่อไป ไม่ค่อยเชื่อถือรัฐบาลหรอกค่ะ เดี๋ยวนี้เชื่อใจท่านแม่ทัพภาคสองกับทหารมากกว่า
เออ
เป็นที่พึ่งของประชาชนได้
ถูกต้อง ถูกต้อง ดาวอังคารกำลังเด่นไง เห็นไหม ทหารกำลังกำลังขึ้นมาแหละนะ
คนเดิมเขียนต่อ
ว่า
อยากให้ฮุนเซนโดนคลาดมากกว่าค่ะ
มันก็โดนไม่ใช่โดนมันโดนเหมือนกันมันฆ่าเขานี้นะ เราจะถล่มมันแล้วเขาต้องบอกว่า อย่าไปคุยกับมันเลยไอ้ฮุนเซนเนี่ยมัน มันจอมจอมโกหกตอแหลยิ่งกว่าตอแหลอีกนะ มันพูดอะไรเชื่อไม่ได้ เราไม่ต้องไปฟังมันเลยถล่มมันเลย เอาไอ้นี่เลยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวใกล้ๆกันเนี่ยเนี่ย ไอ้ ไอ้ที่บ่อนคาสิโนเนี่ยตรงเนี้ย
อ่า
แถวปอยเปตเนี่ย
อ่า
ถล่มไปสักสองสามลูกนะ
ไม่ได้
ทำไม
ผลประโยชน์นี้ไม่ได้เลยนะ
ทำไม
ไทยก็มีเอี่ยว
ใครไม่เอี่ยว
ไทย
ไทย
เอ้า ไม่มีข่าวลึกข่าวล่ามาแรงสิเขาคุยกันกระจายเลยตอนนี้ว่าใครเป็นคนให้มาสร้างบ่อนคาสิโนติดเขตชายแดนอยู่ในเขตประเทศไทย
อะไร ก็พื้นที่ไทยอะตรงนั้นอะ
ก็มันเปิดคาสิโนมันมีเอี่ยวกันไง นักการเมืองใหญ่อยากให้พูด
พูดสิพูด
ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูด
พูด
ไม่เอาไม่พูด
โอ้
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> แค่นี้ก็รู้แล้วพูดอย่างเงี้ย
โห อะไร
เออ
รู้ยังไง
คนที่เขาฟังข่าวเขารู้อยู่แล้ว
อะไร
อ่า คนนี้มาเข้าทางเลยเนี่ย
ว่าไง
เดี๋ยวค่อยๆอ่านไป
อ่าดีมากดีมาก
เดี๋ยวก็หาว่าอีเปิดปากไม่ดี
เออไปปึ้งปากดีมากปากสว่าง
<laughs> คนถัดไป อนุทินมีคดีติดตัวเป็นนายกไม่ได้
เป็นไม่ได้ก็ก็จะเป็นพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
คนถัดไปสวัสดีค่ะอาจารย์
อ่า
คนถัดไปสวัสดีค่ะอาจารย์ชอบที่อาจารย์ทำนายตามหลักวิชา แต่ท่านอื่นทำนายอวยอนุทินมากๆ พูดแต่ข้อดีไม่มีข้อเสีย
ก็ธรรมดาเขาก็หวังเกาะไงรู้จักก็ป่ะรู้จักเกาะไหม คุณ
รู้จักแต่เกาะพ่อเกาะแม่กิน
อ๋อไม่รู้จักเกาะคนอื่นนะ
คนถัดไป รักเพื่อไทยเลือกเพื่อไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ดีมากสีสีแดงจะยิ่งใหญ่นะจะบอกให้ฟังเพราะสีแดงนี่คือดาวเนปจูน
อันนี้ก็อวยจังเลยเนี่ย
เอาโอ้ยอะไรเนี่ยเราดูตามดาวเธอนี่จะบ้าไง
คนถัดไปคลาดครั้งนี้จะเหมือนปีสองห้าสามแปดไหมครับ
เออ สองห้าสามแปดสองห้า สามแปดตอนนี้มีอะไรบ้าง
ไม่รู้เขียนมาให้หน่อยคุณ
สองห้าสามแปดเกิดเหตุการณ์อะไร
อะไรสมชัย จำไม่ได้
ไม่มีนะ ไม่มีนะ
ต่อไป
อ๋ออ๋อมีมี
มี อ่ะ
มีเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ย
อ่า
เปลี่ยนนายก รู้สึกว่า ชวนจะมามั้ง
นายชวนยังหลีกภัย คุณเป็นใครไม่หลีกสิว
<laughs> อันนี้ ไปเถอะแหมอีปื้นนี่จะเรียกอีคุณปื้นเนี่ยนะเนี่ย
ก็เอาคำคำแหม
เออขำๆ
เออเดี๋ยวมีสโลแกนทุกคนนะเดี๋ยวเจอ
เอาว่ามา
ต่อไปมี มีข่าวว่ามีสามสอสามปอหนุนหลังให้อนุทินเป็นนายกไง
สามสอ
สามสอสามปอ
สามสอคือใคร
เอา ไม่มีข่าวลึกข่าววงใน
ผมผมไม่ผมตอนนี้ตาไม่ค่อยดีมันเจาะลึกไม่ค่อยได้อะ
อีปื๊ดไม่ค่อยสนใจการเมืองแต่รู้หมด
เลิกอะไรก็พูดหน่อยสิ
ไม่เอาอ่ะต่อไปให้กำลังใจท่านทักษิณมีสุขภาพแข็งแรงครับท่าน
เออท่านสบายไม่ต้องห่วงหรอก คือท่านทนได้ไม่มีปัญหาหรอกนะ
คำถามถัดไป โหรบางคนเกลียดคนไหนจะทำนายไม่ดีตลอดเป็นไปได้เหรอคะเนี่ยเป็นไปได้เลยตอนเนี้ย
แต่เธอจะมาว่าฉันนะ ไม่แล้วเราคือ
<laughs>
ถ้าเราไปทำนายผิดเพี้ยนไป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  ไปโอไปอวยใช่ไหม
เออ
เอาไปเชียร์เฉลียนะ
เออ
แล้วเขามีอะไรเป็นไปเราก็เสียไม่แมวเออ
คำถามถัดไปให้กำลังใจเพื่อไทยและพรรคร่วมเดินหน้าทำงานสู้ต่อไปครับ
ผมเตรียมพร้อมมาเนี่ยหาไอ้เนี่ยเครื่องหมายพรรคมานี่นะ ดูดูปีหน้าเลือกตั้งเนี่ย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  เธอเห็นหรือเปล่า
ไม่รู้เงินไม่มากาไม่เป็น
ทำไมเธอจะเอาเงินอย่างเดียวเลยเหรอ
หนูไม่เคยได้เงินเลยสักครั้งเดียวเลย
เนี่ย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  เตรียมเตรียมเตรียม จะถอดแต่ละพรรค ว่าใครจะมาไม่มา
อ่ะคำถามถัดไป
ว่า
เขมรเชื่อใจอะไรไม่ได้เลย
โอ้โหอย่าไปเชื่อมันเลยไอ้โคตรอะไรขี้โกงเออ จะใช้คำอะไรดีอะ ไอ้ฮุนเซนจะใช้คำอะไรดีมา ไอ้จอมลวงโลกเออดีกว่าไอ้จอมลวงโลกไม่ใช่ ไอ้จอมตอแหลอะไรอย่างเงี้ยไอ้จอมลวงโลกนะครับมันลวงได้หมด จนมันลืมตัวมันหลอกกระทั่งตัวเองนะ
หลอกยังไง
<laughs> ว่ามันจะอยู่ยาวตลอดชีวิตอ่ะคือนิรันดรอ่ะเออ
เอ้า เขาอาจจะไปคุยลับๆว่ามีอะไรนะอยู่แบบอมตะ
อมตะบ้าอะไร
วัคซีนอยู่เป็นมนุษย์อมตะ
มัน จีนไม่เอามาแล้วแม่งโกงจีน
<laughs>
<laughs>
อ้าวแต่จีนจีนเขาบริจาคมาเก้าสิบล้านเขาบอกไม่ได้ให้นายฮุนนะขอให้กษัตริย์เขาบริจาคให้กษัตริย์เก้าสิบล้านอ่ะ
เออเออ
เออตบตบหน้าฮุนเซนนะเขาบอก
เออเออ เออฮุนเซนมันอมหมดแหละกษัตริย์มันอยู่ในมือน่ะเออ
อืม
เออหุ่นเชิดอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ต่อไปเลือกเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลทำไมต้องโดนทุกทีถามอาจารย์ให้หน่อยครับ
ก็บอกแล้วที่ตั้งไม่ดีไงนะที่ตั้งไม่ดี
อ๋อวิภาวดีรังสิตเนี่ยนะ
เออมันที่ตั้งใหม่อ่ะมันไม่ไม่ใช่มันเคยไปเออเดี๋ยวบอกว่า
เออไว้เก่า
อะไรที่มันเคยล้มเลยนะจากที่เคยรุ่งเรืองนะเราอย่าไปใช้ทำงานใหญ่นะแล้วก็ไปอยู่ไหนไหม
อืม
บ้านไปบ้านพักเนี่ยทักษิณผมบอกท่านติดตามคงจะทราบนะบอกไม่เหมาะกับที่บ้านซอยอะไรนะ
จันทร์ส่องหล้า
จันทร์ส่องหล้าเพราะว่าทักษิณเกิดวันอังคาร
อืม
ดาวจันทร์เป็นกาลกินี
อ๋อ
แล้วชื่อทักษิณเนี่ยที่เราเขียนภาษาอังกฤษมันตากสิน
อืม
ทักษิณก็มีอันเป็นไปที่นั่นแหละฝั่งธนน่ะ
อืมอืม
ธาตุน้ำดาวเนปจูนเนี่ย
นี่ฟังไว้
เออ
อืม
ก็บอกไม่รู้ก็ไปช่วยบอกเขาหน่อยสินะ
อืมต่อไปเขมรน้อยบุรีรัมย์กับฮุนเซนและอนุรักษ์นิยมมีผลประโยชน์ร่วมกันแน่
เขามาจากเผ่าพันธุ์เดียวกันคือเขมรต่ำไงพวกเขมรต่ำเลยนะ
ๆอืม
ได้ข่าวมานะไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะจริงนะ
อืม
เออปูปูปูของเนวินเนี่ยนะ
อืม
มาจากกัมพูชา
อ้าวอย่าคุยเยอะ
อะไร
เสียวสันหลัง
เสียวสันหลัง
<laughs> ต่อไปเขาถามต่อรักหนูยอมแบกเขาฮิฮิ
<laughs> ยังรักหนู
อืม
ไปเข้าใจนะ
อืม
ตอนนี้รักหนูไม่ได้แล้ว
เขาบอกหมอดูเก่งมากจ้า
<laughs> หมอดูไหนอ่ะ
หมอดูเก่งมากจ้า
อ๋อหมอดูเก่งเหรอ
อืม
ผมโหนเก่งอ่ะ
ต่อไปใช่ครับจอมลวงโลกครับท่าน
เออ
สวัสดีครับพิธีกรเก่งมากติดตามการเมืองดีมาก
เออ
พิธีกรคือใครอ้าหนูหรือเปล่า
เออโอ้โหคุณปื๊ด
หนูไม่ใช่พิธีกร
ไม่เป็นไร
หนูเป็นอีปื๊ด
<laughs>
ต่อไปสัจธรรมไม่มีอยู่ในหมู่โจรและการเมืองฮะ
มันมันอย่างว่าแหละพวกโจรมันมันมันไม่มีสัจจะเราหรอกเห็นไหม
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรยังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้
ได้ มึงมึงเผลอมากูก็หักฆ่ามึงเลย
อืม
เออเออเชื่อไม่ได้ไอ้ฮุนเซนนี่มันฆ่าเพื่อนมาหมดนะมันสมัยก่อนเนี่ยผมไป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 เขมรเมื่อตอนอ่าเขาขึ้นใหม่ๆไอ้ซิงซองเลยนะมันทั้งคนมันแย่งเมียกันนะเมียไม่ม่ายทั้งสองคู่เลย
กระดังงาลนไฟ
เออนั่นแหละ
แม่ไม้ป้ายแดง
เหรอ
อืม
เขาว่าไอ้ฮุนไอ้ฮุนมาเน็ตนี่ไม่ใช่ลูก สิงซองนะไม่ใช่ลูกไอ้ฮุนเซนนะ
อืม
เออ
แล้วลูกใคร
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนี่คือปัญหาเพราะเราไม่ได้จากเขมรเนี่ย
อืม
เออ
เขาบอกจะถวายสัตว์วันที่ยี่สิบสี่กันยานี้ค่ะ
เหรอโอ้วัน
วันพุธ
วันเฮ้ย
วันพุธก็หัวกุดท้ายเน่าอะดิ
เออ
แล้วมันยังอยู่ในคาดอยู่
ใช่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  โอ้โอ้ดีจังเลยได้มาแล้วได้มาเห็นไหม ผมตอนนี้ไม่ได้ติดตามอะไรมากยี่สิบยี่สิบสี่ใช่ไหม
ยี่สิบสี่เขาบอกยี่สิบสี่
เดี๋ยว เดี๋ยวทำดูมายี่
ขอเวลาด้วยได้ไหม คุณนิรมนขอเวลาด้วยได้ไหม
ไม่สิบไม่สิบเช้า ไม่สิบก็เช้า
<laughs> ฝนตกอ่ะ
ไม่เช้าก็บ่าย
ฝนตก
อะไร
ฝนตก
ตอนนี้เหรอ
ด้านนอกฝนตก
ที่วันเสาร์ตกทำไม เหรอ ยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสี่กันยา
กันยา สองห้าหกแปด
วันนี้คนดูสองแสนกว่า
จริงหรือเปล่า โอ้โหเฮ้ยทำไม
ลบ ลบศูนย์ออกให้หมด
เหลือแค่สองคน
สองร้อย
<laughs> ทำไมคุณดูน้อยจัง
ก็ไม่น้อยนะสองร้อยยี่สิบนี่ไม่ธรรมดานะ
เหรอ
เออ
ผมเคยคนดูเป็นพันนะ
คนดูเป็นพันนะมันออกไม่ได้ออกสด ออกสดสองร้อยนี่เก่งแล้ว
เหรอทำไม
คนเขาคือสมัยเออเออสมัยนี้ต้องบอกว่าผุดเป็นดอกเห็ดไง
เออ
การไลฟ์สดผุดเป็นดอกเห็ด
เหรอ
แล้วเขาก็คัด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  recheck แล้วโอ้ยนี่ไม่น่าดูไม่มีอะไรเขาก็คัดออกต่อเนี่ย
เออ
ของปู่เนี่ยถือว่าดีนะ
ดียังไง
คนดูต้องเยอะนี่
เยอะตรงไหนแค่สองร้อยเนี่ยเหรอ
เออ
เออ
มีคำถามต่อ
ว่า
ฮุมมันเน็ตเป็นลูกแก้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ลูกแก้ว
ลูก ลูกแก้ว
ลูกแก้ว
ลูกแก้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ลูกยวนลูกยวนเออเห็นไหม
อืม ลูกแก้วสระแอกอไก่วอแหวน
แก้วแก้วมันยวนเนี่ยพวกยวนไง
อืม
พวกแก้วนี่ไม่ใช่ยวนแท้นะ เออยวนผสม
อืม
ยวนผสม อาจจะผสมฝรั่งเศสก็ได้
อืม
เห็นไหม เพราะหน้าตามัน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 หลอกกว่าเนี่ยเห็นไหม
อืม
เออ
คุณนิรมนบอกว่าข่าวออกบอกช่วงเย็นเวลาไม่ได้ค่ะ
อ๋อช่วงเย็นนะ ก็ประมาณสามสี่โมงนั่นแหละปกตินะ
อืม
ใช่ไหม แกดีนะคุณดีนะคุณคุณอะไรดีนะมนเลย
อืม
เออดีมากดีมาก
อืม
เพราะไอเรามันอายุมากไม่ค่อยได้ตามข่าวเท่าไหร่
อืม
เอ้าทำไมเงียบล่ะ
เกินยี่สิบนาทีแล้วก็ได้เวลาอันควร
ไม่มีมาเลยเหรอ
แยกย้ายไม่มีถามแล้วถ้ามีถามหนูก็จะอ่านให้เขาไม่เขียนมาหนูก็ไม่อ่านให้แล้ว
เออ เออเหรอ
อืม
แยกย้ายไปไหน
เตรียมตัวมีคนมารับไปกินข้าว
อ๋อเหรอบ้ายังไม่ทันเที่ยงเลยเพิ่งจะกินข้าวเพิ่งจะกินข้าวเช้าเมื่อเมื่อห้านาทีที่แล้วเนี่ย เออ
<laughs>
เธอมันจะโอ้โห
โอ้ยลาปากทุกอาทิตย์ อืม
เหรอ
น้ำว่าจะลดน้ำหนักลดไม่ลงแล้วเนี่ย
เธอเท่าไหร่
อย่าให้บอกเดี๋ยวเขารู้หุ่นหมด
<laughs> ผมจะบอกให้ก็ได้ เอากันว่าช้างช้าง
<laughs>
ช้าง
ช้างยิ้ม
<laughs> เอาเอาเอาขนาดลูกช้างแล้วพ่อช้าง
<laughs> อ้าว ถ้าเปรียบหนูเป็นปลาทูเขาก็เลือกหนูเข่งแรกแหละ
<laughs> ทำไม
ต้องอวบต้องอิ่มต้องโอ้โหพุงเป็นหลาม <laughs> แล้วหนูเป็นปลาทูหนูขายออกตัวแรกกันแหละ
อ้วน <laughs> เธอ เธอ
เออ
เข้าใจเปรียบเทียบเลย
<laughs>
น่ากินนะปลาทูนะ
เออ ก็ใช่ไง
เอ
เออ
อ ผมว่า เธอมาพูดทุกวันดีกว่าไหมเนี่ย
เอ้ยหนูมีงาน
งานอะไรอ่ะ
อืมอีปื๊ดงานเยอะ ช่วงนี้เอ้า ช่วงนี้นี่กำลังกำลังใช้วิชาชีพให้เป็นประโยชน์
อะไรบ้าง
อ้าว หนูกำลังจะทำผลิตภัณฑ์กับเพื่อน
อ๋อเหรอ
เออ
ผลิตภัณฑ์อะไร
ดีท็อกไงดีท็อก
เอาดิ
<laughs>
ของเหม็นอีกแล้วฮะใช่ไหมเอาของเหม็นออกจากร่างกายอ่ะ
เอาของเขาดีจริงๆ
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังวันอื่น
ทำไมหน้าตาเธอสดใสจัง
อ้าว คนเราอะมีงานทำเงินดีงานเดิน ชีวิตไม่ต้องการอะไร
เขาก่อนที่หน้าเธอหมองๆอ่ะมันไม่ค่อยเนี่ยที่มันใสอ่ะออกชมพูอ่ะนะ
เอาเพื่อนชวนไปทำงานแล้วไง
อ๋อเหรอ
เออ มีงานทำแล้วไง เออ
ทำอะไร
<laughs> ไปเถอะ
ไป
อืม
อวยพรด้วยอวยพรเถอะ
เอ่อ มีคนถามว่าเหตุการณ์บ้านเมืองจะเป็นยังไงต่อคะ
อ่าเดี๋ยวให้รัฐบาลมาก่อนเนี่ย
เออ อ่ะ
ว่า
อืม
ให้รัฐบาลมาเรียบร้อยแล้วก็จะวิเคราะห์ว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไง
อ่ะ
ครับมีอะไรก็โทรติดต่อนะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่นะ มูลนิธิ เก่งกาจโหราศาสตร์นะครับ คือตอนนี้เรามีโครงการดีๆเยอะแยะเลยนะแต่ยังไม่พูดตอนนี้เลยครับเพราะมันคลาดเอาไว้พูดกันหลังคลาดไปแล้วนะครับค่อยมาคุยกันวันนี้ขอทุกท่านโชคดีครับทำอะไรก็สำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัย ให้พ้นจากคราบไปนะครับ สวัสดีครับ